สวัสดีจ้า มื้อนี้น้องเหมียวมีอุปกรณ์ดีดีจ้ะ มานำเสนอทุกท่านเนาะค่ะ ที่มักไปใช้ชีวิตเวลาว่างเนาะค่ะ activity นอกบ้านเนาะค่ะเนาะ ตัวนี้เด้อค่ะเด้อ เป็นเทอร์โมสค่ะ กระบอกเก็บความร้อนความเย็นค่ะ ใส่ชากาแฟ น้ำร้อน น้ำเย็นได้เนาะค่ะเนาะ พกไปที่ทำงานก็สะดวกสบายค่ะ เพราะว่ากระบอกตัวนี้เนาะค่ะ เทอร์โมสตัวนี้ค่ะ บรรจุได้ครึ่งลิตรเนาะค่ะ 0.5 ลิตรค่ะ ราคาก็ประมาณ บ่น่าจะเกิน 150 โครนจ้ะ ที่น้องเหมียวซื้อมาเนาะ เหมียวซื้อมาจากร้าน Inter sport เด้อจ้าเด้อ แต่คิดว่าในอีกาก็คงมีขายค่ะ รู้สึกว่าน่าจะมีอยู่เนาะค่ะเนาะ ตัวนี้ขนาดรูปร่างบ่ใหญ่บ่น้อยเกินไปค่ะ กะทัดรัดกำลังดีค่ะ ใส่พกพาไปเวลาเราออกไปย่างไปปิกนิกเนาะค่ะเนาะ แล้วก็บ่กินเนื้อที่ในกระเป๋านำค่ะ ฝาของเขาเนาะค่ะ เปิดปุ๊บออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ฝาตัวนี้เราสามารถใส่แทนแก้วกาแฟได้ค่ะ เปิดออกมาปุ๊บก็เทใส่นี่แล้วก็กินเนาะค่ะเนาะ นี่ตัวล็อกความร้อนค่ะ ฝาปิดอีกหนึ่งชั้นนะคะ นี่ค่ะ ตัวกระบอกเป็นสเตนเลสสตีลอย่างดีค่ะ แบบนี้เลยจ้า เราบ่ต้องพกแก้วให้เปลืองเนาะค่ะเนาะ โอ้ย มีแฮงจ้า น้ำร้อนน้ำอุ่นค่ะ ใส่บักนาวแล้วก็น้ำผึ้งจ้า สะดวกสบายจ้า ลองนะคะเด้อ ซื้อมาติดบ้านไว้ ประหยัดเนื้อที่ในกระเป๋า ประหยัดเนื้อที่ในกะต่าค่ะ แล้วก็คือว่าล่ะค่ะ ดีต่อสุขภาพนำค่ะ กินน้ำอุ่นเนาะค่ะ กินกาแฟ กินชามะนาวจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ ไปก่อนเด้อจ้า หามาติดลองใช้กันเบิ่งนะคะเด้อ ใช้ดีก็เขียนบอกแหน่เด้อจ้า แนะนำทุกๆท่านเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดที่มักกิจกรรมข้างนอก activity ข้างนอกเนาะค่ะ เดินป่าเก็บเห็ดเนาะค่ะเนาะ เก็บผัก เก็บบักหอย ตกปูตกปลาเนาะค่ะ พกไปเด้อจ้าเด้อ บ๊ายบายจ้า ให้สุขุสุขคนมีความสุขในวันหยุดเด้อจ้า